สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องวิไลให้โชคทุกท่านครับ อ่ะ คงจะเป็นคลิปปิดท้ายรายการนะครับสำหรับแรงของวันศุกร์ที่ 16 นะครับ อ่ะพอดี ช่วงแอดวิไลทำคลิปอยู่นี่นะครับ ปู่ 594 นะครับส่งตัวเลขแนวทางมาให้ ถือว่าโค้งสุดท้ายท้ายสุดกันเลยนะครับ ปู่ส่งมาให้เมื่อกี้นี่ ขอกราบขอบบุญขอบคุณปู่594นะครับ ที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้นะครับ <coughs> ก็จะประมาณนี้นะครับ มาแบบบ่ได้ตั้งตัวอีหลีนะครับสำหรับอาการไอนะครับ ครับ ปู่ส่งมาสุดสรุปโค้งสุดท้ายรวมทั้งบนทั้งล่างมานะครับ ส่งมาให้ทั้งบนทั้งล่าง แต่ว่า สำหรับมือนี้ นะครับ ในช่วงแรกตอนนี้กับเวลา แอดวิไลบันทึก รายการอยู่นี่นะครับก็เป็นเวลา 17:34 นาที นะครับ เดี๋ยวช่วงประมาณทุ่ม นะครับ คลิปนี้แอดวิไลจึงจะปล่อยนะครับ เพราะว่า แอดวิไลปล่อยไป2คลิปแล้ว นะครับ คลิปปู่594นี่ประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ ได้เบิ่งกันแน่นอนนะครับ ได้เบิ่งกันแน่นอน รอติดตามกันนะครับ ปู่594จะเป็นชุดล่างนะครับ อย่างเดียวก่อนนะครับ ไปเถอะน้องออสการ์ไปเร็วๆ น้องออสการ์นะครับ บอกไปเปิดไฟบ้านสวนก่อน เร็วๆมันค่ำแล้วนี่5 โมงกว่าๆแล้ว ปู่594 17 มค ไป เราไปกับลูกก้องแก้งไปเนี่ย ครับน้องออสการ์ไปเปิดไฟบ้านสวนถานะครับโอ้ ไม่ยังหรอบ่แตกหรอบ่ จะเป็นล่างอย่างเดียวนะครับ คลิปนี้ ล่างอย่างเดียว ล่างอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวชุดบนนะครับคงเป็นช่วงเช้าเดี๋ยวแอดวิไลจะอัปเดตให้เบิ่งนะครับสำหรับชุดบน ปู่594นะครับ เพราะว่ามันจะบ่ทันเวลานะครับดึกเกินไปกับ FC คุณพ่อคุณแม่ก็คงนอนกันนะครับ เดี๋ยวแอดวิไลจะอัปเดตให้เบิ่งตั้งแต่เช้าเลยคือเก่า นะครับพรุ่งนี้ตี 3มาเจอกันเหมือนเดิม นะครับ อัปเดตให้เบิ่ง ล่างอย่างเดียวนะครับ เอาคุณพ่อคุณแม่ ที่แคปหน้าจอไม่เป็นเตรียมสมุดปากกา เดี๋ยวแอดวิไลจะพาเขียนนะครับ ปู่ส่งมาเมื่อกี้นี่เองนะครับ ปู่594เพิ่งส่งมานะครับ บอกเลยนะครับ ครับบอกเลยว่าแนวทางนะครับเลขวิ่งเม็ดเดียว นะครับวิ่งเม็ดเดียว นะครับปู่594วิ่งมาที่4เม็ดเดียวนะครับ4เม็ดเดียว มาเบิ่งชุดจับคู่กันนะครับ FC สำหรับชุดบนเดี๋ยว ช่วง ตี 3ตี 4แอดวิไลจะอัปเดต ให้เบิ่งนะครับเพราะว่าแอดวิไลจะถ่ายทำในตอนเช้านะครับ ถ้าปล่อยตอนนี้นะครับคงบ่ทัน นะครับ กว่าจะทำบันทึกเสร็จนะครับ มาอันนั้นอันนี้นะครับแต่ละคลิปก็ใส่เวลาพอสมควรนะครับ วิ่ง4เม็ดเดียวจับคู่ครับมี6ชุดนะครับเริ่มจาก40 41 42ต่อไปครับ43 48 49มี6ชุดนะครับ เสียงอย่างนอนะครับ FC วันนี้นะครับอาจจะเป็นแนวทางดีๆนะครับก็คือเคียงนี้นะครับ แอดวิไลจะใส่รับ ของ FC เป็นแชทเป็นไลน์นะครับอยู่ในนี้ นะครับแล้วก็ทำงานอยู่ในนี้กับเกี่ยวแก่กับไลน์อำเภอไลน์ตำบลนะครับไลน์ผู้นำ ระดับตำบลระดับอำเภอจะอยู่ในเครื่องนี้นะครับ เครื่องทำคลิปนี่จังหากนะครับ เพราะว่าถ้าเฮาใส่เครื่องเดียวกันเรียบร้อยนะครับเวลาแอดวิไลทำคลิป มีสายโทรเข้า ระบบมันก็จะตัดไปนะครับยุ่งยากนะครับ ก็เลยมี 2 เครื่องนะครับ เอาครับ ล่างอย่างเดียวปู่ 594 17 มกราคม 2569 นะครับ วิ่ง 4 เม็ดเดียว จับคู่ครับมี 40 41 42 43 48 49 ปู่วงกลมมานะครับ คู่แรกครับคือ 41 เบิ่งให้ดีนะครับ ฝากแชร์ออกไปนะครับ FC 41 43 ครับ แล้วก็ 48 ครับ สรุปโค้งสุดท้ายนะครับ ปู่ 594 เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับ แอดวิไลจะอัปเดตชุดบนให้เบิ่งแต่เช้ากันเลย ปู่ 594 นะครับ แอดวิไลลงให้นะครับ ก็คือสรุปวันที่ มื้อที่สรุปนะครับ ลงเป็นหลักฐานพร้อม สรุปวันที่ 16 ม.ค. 69 นี่คือสรุปตัวเลขแนวทางนะครับ ปู่ 594 นะครับ นี่คือมื้อสรุปตัวเลขแนวทางของปู่นะครับ โอเค แคปหน้าจอกันเลยนะครับ วงกลมให้ 3 คู่นะครับ 41 43 48 ที่เหลือจะเหลือแค่ 40 42 49 FC ท่านใดมักชอบสามารถจัดได้ ฝากแชร์ไปนะครับ ให้กำลังแรงใจปู่ 594 นำ ให้กำลังแรงใจแอดวิไลนำ เอา สำหรับคลิปนี้จากลากันไป อยู่ดีมีแฮง เจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับ เช้าวันหวยออกตี 3 เจอกันกับแอดวิไล สำหรับช่วงแลงนี้นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ โชคๆ หมานๆ ฝันเอาตัวดีแล้วคอมเมนต์มาบอกแอดวิไลแน่ เจอกันพรุ่งนี้เช้า สวัสดีครับ